คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเคยนะเพื่อนๆอยู่กันในช่อง TEX ZED นะครับ วันนี้จัด ทุนน้อยให้เพื่อนๆได้รับชมหน่อยละกันนะครับจัดทุนเยอะมาหลายวันแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ก็เบาๆไปนะครับสามสิบ ยาวๆไปเลยดีกว่าผมว่าไปครับ ออโต้ยาวๆไป วันนี้ทุนห้าร้อยห้าสิบครับผม บึ้มไปก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมจัดเบ็ดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับโอ้โหเต็มเครื่องเลยครับบึ้มไปดิ โอ้ยอย่างงามครับผม เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าครบ ร้อยซับจะมีกิจกรรมแจกซองแดงนะเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับ บึ้มหน่อย ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปที่แตกแสนก็ฝากเพื่อนๆไปกดย้อนหลังดูหน่อยนะครับ โอ้คลิปนั้นผมตื่นเต้นมากๆเลยเพื่อนๆคลิปนั้นมีผู้สนับสนุนนะครับ มาให้เรา ได้ เล่นเบ็ดสูงๆมาเพื่อนๆครับผมไม่เคยกดเบ็ด เบ็ดตันเลยนะครับคลิปนั้นคลิปแรกเลยเพื่อนๆโอ้ยตอนนี้ก็กำลังเดือดเลย ไปครับอีกสิบทีนะเพื่อนๆ ไป
And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking
ไปกันต่อครับ
fall and get it. I'm getting back up, always stand
เต็มเครื่องไปก่อนครับผม สวยงาม
regret it. I'm always learning. You could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs>
ไปครับผม ไปกันต่อไปกันต่อเลยครับ โอ้ยังไม่ฟรีนะเพื่อนๆวันนี้ เหลืออีกสองทีนะเพื่อนเดี๋ยวจัดกันต่อเลยต่อไปน่าจะกดเทอร์โบเพิ่มไปหน่อยนะครับ เฮ้ยนักรบ นักรบว่ะ เดี๋ยวจัด ต่อเลยละกันนะเพื่อนๆ โอ้แล้วดูลายมันดิ ไปครับยี่สิบที เทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบไปดิ โอ้โหเทอร์โบนะครับ ไปกันต่อเพื่อน สามสิบยาวๆเลย จับ โหโลไม่มาแถวแรกนะเพื่อนๆดูดิไม่งั้นเต็มเครื่องอีกอะ เออ แหม โอ้กำลังมาเลยเพื่อนๆกำลังเลยอะ กำลังเลย โอ้โหแล้วดู ลายมันหน้าต่ออยู่นะเพื่อนแต่มันไม่ต่อให้เราอะ แล้วยังไง โอ้โลไม่มาอีก
I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call pricing.
เออ
In the front row,
โอ้ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีต่อเลยนะเพื่อนๆไปครับอีกห้าที
Call me C E O, I've been running
เออ
right, see.
เออยังไงโหโบนัส
Playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain.
ออโต้ยาวๆไปครับวันนี้
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been
โอ้โหไม่ดีนะเพื่อนๆเทอร์โบ ไปครับ
gonna make
อันนี้แบบธรรมดาอีกสัก ยี่สิบที
But I don't want that cheap fame, no, I'm not that vain. I just wanna be greatness.
เออโหคิดว่าเต็มเครื่องเพื่อนๆ โอ้ฟรีไปแล้วนะครับเพื่อนๆไป ไปครับ เต็มเครื่องไปดิ อีกสองทีนะเพื่อนๆ free spin ไปเอ้ย บึ้มไปดิดาบต่อ สวยดิ
I get after it, investing in my own stock cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent.
ยังไง บึ้มไปดิ สวยดิ บึ้ม โอ้โหโลก็ไม่มา ขอโลสักอีกหน่อยก็ไม่ได้ ไปครับ อีกยาวๆนะเพื่อนๆ โอ้โหยาวจริงๆจ่ายด้วย โบนัสอะช่องเรามันก็แตกบ่อยอยู่นะเพื่อนๆ ไปครับ ลงโคตรดีอะผมบอกแค่นี้แหละโบนัสอะ แหมดูดิดูดิ ดูมันมาดิเพื่อนๆนั่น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 มาอีกแล้ว โหแต่มันว่าวกี่ทีว่าวกี่ทีแล้วเนี่ยมัวแต่พูดไม่ได้ดูเลย โอ้โหมันว่าวยาวๆเลยนะเพื่อนๆ อะไรกันครับเนี่ย โลมา โอ้โหแจกันไปก่อนแล้วกัน ไปกันต่อครับเพื่อนๆโอ้โหเหมือนจะดี เหมือนจะดี จัดไปต่ออีกเลยเอาโทโบว่างไป ได้รู้ไปเลย โอ้โห เหมือนจะดี เหมือนจะดี ไปครับ มันไม่มีบึ้มบึ้มเลยนะเพื่อนมันไม่มีบึ้มบึ้มเลย เออ เออ โอ้ย มาว่ะมาว่ะ
Cold-blooded icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see.
ยังไง
And I
ขอช็อตหน่อยขอช็อตหน่อยขอช็อตหน่อย มามามา มาหน่อย อุ้ยดูโล่ดิเต็มไปหมดครับ
Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous.
โอ้โหเออ งามดีครับมองไม่ทันเลยกันทีเดียวเชียว ยังไงเออ ต้องให้เรียกตลอดครับโอ้โหไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวผมขอลอง สี่เจ็ดสิบห้าไปเลยเพื่อนๆไปครับ เจ็ดสิบห้าสักหน่อยเดี๋ยวเอา วิดูมันดิ โอ้โหแล้วดูดาบ
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll
ยังไง
to the top, yeah, I
โอ้โหดูดาบ
And no, I'm never
โอ้ย ดาบไม่มานะเพื่อนๆแถวสอง เหลือจะเชื่อ
Let me spend everything that you see is something I invent. And it's only a
ดาบไม่มาครับผม
miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall.
ไปกันต่อครับผม ไปยังไง
Miss a thing or regret it. I'm always learning.
อื ม
Call me academic, I'm always working, never been
ยังไงเล่า
Bad energy is like a poison, needs some
โอ้โหโล่อีกครับโล่แถวแรกก็ไม่มานะเพื่อนๆดูมัน อื้อหือ ยังได้อีกทีนึงนะมา เออ เออ โอ้ไม่ฟรีครับ มันไม่ฟรีว่ะเพื่อนๆ เอ้า ยังไง ยังไง เออ โอ้โห เป็นไงล่ะเพื่อนๆ เป็นไงล่ะครับ เอา ยังไง โอ้ย ไม่ได้ ยังไง โอ้โห โห เรียบร้อยเพื่อนๆ วันนี้ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ